ครับ ก็นะครับวันนี้วันที่3กรกฎาคม 2564นะครับมาดูนะครับว่ารายจ่ายผมแต่ละเดือนเนี่ย นะครับมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับรายจ่าย ก็มาเริ่มตั้งแต่นะครับ ค่างวดรถ MU-X เนี่ย MU-X เนี่ยที่ยอดคุณแม่ใช้อยู่นะครับจ่ายทุกเดือนเลยนะครับ เดือนละ20,000 บาท 20,000 บาทนะครับ ก็น่าจะ ยังไม่ครึ่งหรอกมั้งครับ นะครับจะมาค่ารถซุปเปอร์แบงค์นะครับค่ารถMG สีเหลืองนะครับ ก็จ่ายทุกเดือนนะครับ เดือนละ7,500 บาททุกเดือน ก็จ่ายมาน่าประมาณสักได้สัก2 ปีกว่าโดยประมาณ นะครับสำคัญหลักๆก็คือค่าบ้านนะครับค่าบ้านสถาพร นะครับบ้านหลังใหญ่เลย ก็ส่งงวดทุกเดือนนะครับเดือนละ20,000 บาทนะครับ20,000 บาทนะครับผม20,000 บาท ระยะเวลาการส่งก็นานอยู่ แล้วก็มาค่าประกันชีวิตนะครับประกันให้ทำของธนาคารออมสินนะครับทำมานานแล้วล่ะตั้งแต่เขายังเล็กอยู่ ก็เดือนละพันนะครับส่งมาทุกเดือน อายุครบ35 ปีเนี่ยก็จะงดส่ง ก็จะคุ้มครองมาตลอดชีวิต
อะไรนี่ CVR
ก็จะมาค่าโทรศัพท์นะครับ ค่าโทรศัพท์ นะครับ ค่าโทรศัพท์นี่ก็ จ่ายรายเดือนนะทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็เจ้าแบงค์นะครับ เจ้าแบงค์ก็พันกว่า พันต้นๆนะครับ แม่ก็ประมาณ500 กว่านะครับผมพ่อก็ประมาณ700-800นี่แหละครับจ่ายรายเดือน นะครับ แล้วก็ค่าเน็ตนะครับ ค่าเน็ตบ้านสถาพร ก็ติดเน็ตนะครับเน็ตของ3BB นะจ่าย เดือนละ680นะครับ โดยประมาณนี่แหละครับ680น่าจะตายตัว แล้วก็ค่าเน็ตบ้านชลบุรีนะครับ ที่เจ้ามาวินเจ้าหลานชายเขา เรียนออนไลน์อยู่ก็ต้องติดเน็ตนะครับ ก็จ่ายเดือนละ860นะครับ คือรายจ่าย โดยรวมแล้วเนี่ยนะ1 เดือนเนี่ย ผมก็ต้องหาเงินให้ได้ประมาณ50,000นะครับ อย่างต่ำนะครับ50,000ต้องขวนขวายหานะครับหนึ่งตอนต่อเดือนนี่เดือนรายจ่ายของผมนี่50,000กว่านะครับ แล้วก็ ใช้จ่ายรายวันด้วย ซื้ออยู่ซื้อกิน เติมน้ำมันรถอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ คือนี่คือแจกแจงรายจ่ายนะครับ แต่รายรับเนี่ยก็ ขวนขวายหานะครับ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ